สวัสดีค่ะ
ค่ะเรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาซ่อมสว่านโรตารี่ค่ะ นี่คือสว่านโรตารี่นะคะ มันไม่หมุนนะคะ ลูกค้าใช้งานอยู่ดีๆแล้วมันก็ไม่หมุนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นที่อะไรนะคะ แล้วก็วิธีเช็คเช็คยังไงนะคะ ก็คือมี
เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดูก่อน
เดี๋ยวช่างทองจะลองให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันเงียบจริงไหม นี่ค่ะ เสียบปลั๊กเลย กดสวิตช์ค่ะ เห็นไหมคะ มันเงียบไปเลยนะคะ ไม่หมุนเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เราจะวัดเป็นมิเตอร์ก็ได้
ก็เราจะวัดที่มิเตอร์ให้ดูด้วยนะคะ วัดจากสายไฟค่ะ ดูมือช่างทองด้วยนะคะ แล้วก็ดูที่หน้าปัดมิเตอร์ตรงนี้นะคะ ก็คือคีบสายไฟฝั่งละ
อ่า ไม่ขึ้นนะครับ
นี่ค่ะ แล้วก็กดสวิตช์ด้วยนะคะเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราก็
จิ้ม
ถ้าเอาโอห์มแตะกันขึ้นนะ อืมถ้ากดไม่ขึ้นนะครับ
แต่ว่าโอห์มแตกกันมันขึ้นนะคะ ก็คือวัดโอห์มแล้วโอห์มใช้ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อันดับแรกเลยก็ให้วัดสายไฟนะครับ ก็คือ เราวัดที่สายไฟนะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดที่สายไฟกันนะคะ ดูมือและดูหน้าปัดนะคะ
สีขาวนะ
วิธีเช็คสายไฟนะ
อ่า สีขาวขึ้นนะครับ
สีขาว เมื่อกี้ช่างทองวัดสีขาวนะคะ ก็คือจิ้มสีขาวทั้งสองฝั่ง วัดสีดำ
สีดำขึ้นนะครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวค้างไว้ก่อน โอเค ขึ้นค่ะ
เห็นนะเข็มมันจะสวิงเห็นนะขึ้นนะ
เห็นไหมคะ เข็มมันจะสวิงนะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวสีขาวอีกรอบนึงค่ะ เห็นไหมคะ สีขาวก็ขึ้นนะคะ
ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราจะมาวัดมอเตอร์
ค่ะ
มอเตอร์คือตัวไหนนะ เอ้ยมันมีเยอะแยะหมดเลยนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกเส้น เราจะวัดมอเตอร์ เราจะวัดเส้นไหน คือตอนนี้มันเยอะ เยอะจนบางคนงงนะ
เวลาถอดออกมาแล้วอ่ะ อย่างสว่านตัวนี้จะมีหกเส้นเลยนะคะ มันจะมีหลายเส้นมาก ซึ่งสีเดียวกันด้วย เดี๋ยวช่างทองจะมาบอกค่ะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเส้นไหนคือออกจากมอเตอร์นะคะเนาะ เมื่อกี้คือการวัดสายไฟนะคะ ไม่ขาดในนะคะ สายไฟใช้ได้เนาะ โอเคค่ะ
เราก็สังเกตตัวนี้นะครับ มันจะมีล็อกอยู่นะ ให้เราปลดล็อกออกไปเลย
ค่ะ ให้เราปลดล็อกออกไปเลยนะคะ ล็อกของ ปลั๊กไฟชุด นั้นนะคะ
อ่า
ชุดนั้นจะมีสามเส้นเนาะ
เราก็จะได้สายมอเตอร์แล้วนะครับ
พอเราปลดล็อกออก เราก็จะได้สายมอเตอร์แล้วค่ะ
เห็นไหมครับ ตัวมอเตอร์สว่านนี่จะมีแค่สองเส้นนะ เราก็วัดตัวมอเตอร์เลยนะครับ
นี่ค่ะ นี่คือตัวมอเตอร์สว่านเราได้แล้ว เห็นไหมคะ เราปลดล็อกออกชุดนั้นออกไปแล้ว นี่ก็คือสายมอเตอร์นะคะ
อ่า แสดงว่าตัวมอเตอร์ขึ้นนะครับ ใช้ได้นะ
มอเตอร์ขึ้น มอเตอร์ใช้ได้นะคะ นี่คือสายมอเตอร์นะคะ
อ่า
สังเกตดีๆนะคะ เนาะ
แสดงว่าสาสาเหตุมันน่าจะมาจาก นี่สายสีดำนะ น่าจะมาจากสวิตช์นะครับ ตัวนี้นะ เราก็ เราจิ้มที่สวิตช์แล้วกดดูครับ ก็เป็นที่สวิตช์นะครับ สวิตช์เสียนะ
การวัดสวิตช์คือเราวัดสายไฟเส้นสีดำนะคะ กับ
ตัว
สายมอเตอร์
อ่า อ่า นี่คือสวิตช์เสียนะครับ
นะคะจิ้มแล้วไม่ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่ามิเตอร์ไม่ขึ้น
เอากดนะครับกด กดสวิตช์ไม่ขึ้นนะ
ต้องกดด้วยนะคะ
กด
เห็นไหมคะเพราะว่าสวิตช์เวลาเราใช้งานเราก็ต้องกดถูกไหมคะ
อ่าไม่ขึ้นไม่ขึ้น เช็คโอห์มโอห์มขึ้นนะครับ เอามาวัด แล้วกด ไม่ขึ้นนะ
เช็คโอห์มเมื่อกี้มันขึ้นนะคะ แต่พอมาวัดสวิตช์มันไม่ขึ้นนะคะ
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยว เราเอาสวิตช์ตัวใหม่มาเปลี่ยน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันแบบนี้ วัดกันแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เมียช่างก็ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ ร้านเมียช่างเปิดอยู่ริมถนน ต้องขออภัยจริงๆค่ะ เดี๋ยวช่างทองก็จะทำการเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้เลยค่ะ ก็คือสวิตช์เสียเนาะ นี่นะคะ
เดี๋ยวจะแกะซ่อมให้ดูนะครับ ถ้าซ่อมได้ก็จะซ่อมเลยนะครับ เห็นไหม
ช่างทองบอกว่าเดี๋ยวช่างทองจะแกะซ่อมให้ดูนะคะ ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมนะคะ
นะครับ เราก็แงะแงะตามรอยขอบเนี่ยนะ ฝานะ แล้วก็เอาขึ้นมาเลยครับ นะ ลองถ่ายเข้ามาดูใกล้ๆครับ นะ นี่คือสวิตช์มันนะ
นี่คือตัวสวิตช์ด้านในนะคะ วันนี้ช่างทองจะซ่อมให้ดูนะ
หลุดเฟรม เนี่ยเห็นไหมครับว่าหน้าสัมผัสมันสกปรกนะครับ เราก็ทำความสะอาดได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะ ดูลักษณะการทำงานนะครับ พอเรากดเนี่ยหน้าสัมผัสเนี่ยมันจะติดลงไปนะครับ ตอนนี้มันห่างอยู่นะ นะ เห็นนะ เห็นนะครับ นะ
ช่างทองบอกว่าหน้าสัมผัสที่ช่างทองกำลังขยับอยู่มันห่างนะคะ แล้วมันก็สกปรกนะคะเดี๋ยววันนี้
อ่ามันสกปรก รู้สึก
เราจะทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมสวิตช์ตัวนี้กันนะคะ
อ่า รู้สึกว่ามันกดไม่ถึงด้วยนะครับนะ
กดแล้วก็ไม่ถึงด้วยนะคะ
อ่า เราก็จะทำการทำความสะอาดแล้วก็ปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งชุด ชุดหน้าทองขาวชุดนี้นะ
เดี๋ยวช่างทองบอกว่าจะทำความสะอาดแล้วก็ปรับแต่งนะคะ ก็คือซ่อมสวิตช์ตัวนี้นะคะ ถ้าเราเปิดดูแล้วลักษณะแบบนี้เรายังไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนสวิตช์เลยนะคะเนาะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ คลิปนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี
อืมรู้สึกอ๋
ทำเองนะคะสามารถทำเองได้
อ อ่า นี่นะครับ นี่ นี่เราก็ทำความสะอาดได้นะครับ เห็นนะครับ เนี่ยมันสกปรกนะ แต่วิธีทำความสะอาดก็คือใช้กระดาษทรายนะครับ เบอร์หนึ่งพันนะ
เดี๋ยววิธีทำความสะอาดก็คือใช้กระดาษทรายเบอร์หนึ่งพันนะคะ มาถูถูถูเดี๋ยวเมียช่างจะถ่ายให้ดูนะคะ ก็ได้กระดาษทรายมาแล้วเราก็ตัดให้
แล้วก็พับ
ได้ขนาดประมาณนี้เลยนะคะ สองอันพับประกบกันนะคะ อันเดียวค่ะ พับประกบกันขอโทษ
แล้วเราก็เอามาถูเลยนะครับ จริงๆถ้าเป็น
นี่ค่ะทำความสะอาดแบบนี้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ
จริงๆที่ไม่กดลงมาเพราะกลัวอะไหล่ชิ้นไหนชิ้นหนึ่งมันหลุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆถูทีละหน้าเอา
ค่อยๆถูนะคะ ค่อยๆถูทีละหน้า
เราก็เปลี่ยนตำแหน่งนะ
เปลี่ยนตำแหน่งกระดาษทรายค่ะ ฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาทำความสะอาดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ
แล้วเราจะลองกดเข้าไปให้มันชิดกันนะ แล้วก็ถูดู อืม เราก็ใช้ อะไรล้างนะครับ ล้างคราบออก
แล้วก็ใช้ น้ำมันล้างนะคะ
อ้าว ตาย เนี่ยครับ จับแรงไม่ได้ เดี๋ยวอะไรหลุดแล้วจำไม่ได้นะครับ ว่ามันมาจากตรงไหนนะ ถ้าเป็นน้ำมันก็ต้องรอมันแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยว แต่ถ้าไปใช้เลย เดี๋ยวไฟมันลุกนะ
ถ้ามีก็ค่อยหยอดลงไปนะคะ น้ำมันเนาะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ
แล้วก็ใช้ลมเป่าได้นะครับ อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาประกอบเลยค่ะ
เราก็
ตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จแล้ว ช่างทองบอกว่ามีจุดสังเกตด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะประกอบนะ
อ่าตัวนี้มันจะมี ประกอบนี่นะครับ ตรงร่องๆนี่ก็คือมันจะลงไปในเขี้ยวของแผ่นปริ้นตัวนี้นะ ถ้าตัวนี้มันไม่อยู่ไม่อยู่ในซองไม่อยู่ในตำแหน่งมันจะลงยากนะ แล้วก็ ตัวล็อกสองตัว ตัวตัวบีบขา นี่นะครับ ก็ต้องอยู่ครบนะ อยู่ในท่านี้นะ อ่า เราก็ประกอบไปเลย
ทุกอย่างต้องอยู่ในท่านี้นะคะเนาะ ดูตามในคลิปเลยนะคะเนาะ
ตัวนี้ก็
ไม่งั้นจะลงไม่ได้นะคะ
อ่า ตัวนี้ให้ลงล็อกนะ ขาสองขาต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็วางเลย ถ้าผิดเพี้ยนกว่านี้ก็จะลงยากนะครับ
นี่ค่ะ แต่ถ้าเรา ให้ลงล็อกตามที่ช่างทองสอน อย่างที่ช่างทองบอกก็จะ ใส่ง่ายลงง่ายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบลองกันเลยค่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวเรา วัดดูก่อนนะ อ่า นี่นะครับ มิเตอร์ขึ้นแล้วนะ
นี่ค่ะ มิเตอร์ขึ้นแล้วเนี่ยช่างทองจิ้มไว้แล้วก็กดนะคะ
อ่าเราก็กดนะครับ
ถ้าไม่กดมันจะไม่มีผล พอเรากดมันจะเด้ง
นี่เราก็ประกอบ
นะคะเดี๋ยวก็ประกอบเลย ประกอบแล้วก็ลองอีกทีหนึ่งเนาะ
ส่วนสายถ้าเป็นลักษณะนี้ให้เราตัดทิ้งเลยนะครับ ใช้ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตัดทิ้งนะ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาแน่ตรงที่มันขอดอยู่เนี่ยนะคะ
อ่า
ตัดทิ้งแล้วก็
ตัด อ่า ตัดเยอะกว่านี้ก็ได้ ตัดทิ้งเลยนะครับ
ตอกสายให้ลูกค้าใหม่นะคะ
ซ่อมครั้งเดียวให้ลูกค้าใช้ได้ทนๆนะครับ
จะได้ทนขึ้นนะคะ เพราะว่ารอบหน้าอาจจะไม่มีปัญหาที่สวิตช์เพราะเราซ่อมไปแล้ว แต่จะมีปัญหาที่สายไฟได้นะคะ เมียช่างเคยทำคลิปไว้หลายคลิปเหมือนกันนะคะ สว่านตัวใหญ่ๆก็มีปัญหาจุดเล็กๆแค่นี้ค่ะเนาะ นี่ค่ะ แค่นี้เอง
สายไฟก็เข้าตรงรูน็อตนะครับ
สายไฟก็จะเข้าตรงรูน็อตเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ที่ทำคลิปลง เอฟ ซี สามารถทำเองได้เลยนะคะ แค่มีมิเตอร์ตัวนี้นะคะ มีติดบ้านไว้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าเราวัดได้หลาย ซ่อมพัดลม ซ่อม ที่เกี่ยวกับงานซ่อมอะค่ะ เราต้องใช้มิเตอร์ทั้งนั้นเลยนะคะ ซื้อก็ซื้อตัวดีๆเลยนะคะ จะได้ใช้ทนทน
ก็อยู่ประมาณสามร้อยก็ใช้ได้
แต่ช่างทองบอกว่าตัวละสามร้อยกว่าบาทก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ซื้อตัวแพงเดี๋ยวพังมาก็ยังไม่ได้ทุนนะ ยังหาเงินไม่ได้นะ เสียเงินก่อน เพราะว่าเป็นประสบการณ์นะครับ บางคนซื้อเครื่องมือมาแพงๆก็ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่เป็น มันก็ไม่คุ้มค่านะ ตัวนี้
เดี๋ยวเราก็จะติดตั้งเข้าไปเลยจ้า
เดี๋ยวเราลอง
นี่คือสวิตช์ปรับซ้ายขวา
เราลองก่อนนะว่า มันหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะ
ตัวนี้คือสายมอเตอร์นะคะ นะคะ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะคะ ต้องกด ต้องใช้แรงใช้คนกดนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เนาะ เรียบร้อยค่ะเนาะ ใช้ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าเป็นการซ่อมสว่านโรตารี่ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งถ้าทำตามในคลิปที่ช่างทองบอกจะ ทำได้แล้วก็ แบบง่ายๆด้วยนะคะเนาะ ซึ่งมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามใต้คลิปเมียช่างเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับงานซ่อมเนาะ ก็คือในคลิปอะจะบอกไว้แบบละเอียดเลยนะคะเนาะ ก็คือถ้าดูครั้งเดียวแล้วไม่เข้าใจก็ขอความกรุณาดูซ้ำอีกนะคะ จนเข้าใจเหมือน พันมอเตอร์เมียช่างก็จะบอกรอบบอกเบอร์ลวดทุกคลิปนะคะ จะบอกนะคะ แต่ เอฟ ซี อาจจะดู พลาดตรงที่เมียช่างบอกหรือเปล่านะคะ ก็เลยจะไม่ได้ยินเนาะ ก็มีคอมเมนต์มาถามใต้คลิปเหมือนกันเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ได้ประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ สำหรับสว่านโรตารี่ ซึ่งมี เอฟ ซี รอคอยสว่านโรตารี่นะคะ เมียช่างก็ทยอยถ่ายทำให้ได้รับชมนะคะเนาะถ้าใครชอบเมียช่างก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งช่องเมียช่างด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เมียช่างอัปเดตลงทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะประกอบนะคะ ประกอบเสร็จ ก็ลองนะคะ นี่ก็คือ งานของเรานะคะ แล้วก็งานของช่องเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ซ่อมเสร็จลอง แล้วก็ประกอบเสร็จก็ลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะประกอบไม่เป็น ไม่ ไม่ได้อะค่ะเนาะ ก็มีนะ มี เอฟ ซี บางท่านก็คอมเมนต์มาถามเหมือนกันบอกว่าให้ ให้ประกอบให้ดูหน่อย ถอดตัวนั้นยังไง ตัวนี้ยังไง เหมือนถอดลูกปืนอย่างเงี้ยค่ะ เมียช่างก็บอกไว้นะ วิธีถอดลูกปืนนะคะ ก็นี่คือการทำงานของช่องเรานะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี บางท่าน คอมเมนต์เรื่อง เมียช่าง เรื่องการพากย์เนาะ เรื่องเสียงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือช่องนี้คือช่องเมียช่างนะคะ แล้วก็พาทำนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็จะต้องเป็นเสียงเมียช่างนะคะ เนาะ ถ้าพูดอะไรแล้ว เอฟ ซี ไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเนี่ยคือช่องเมียช่างจะไม่ให้เมียช่างพูดคงเป็นไปไม่ได้แน่ๆเลย เพราะว่าถ้าเป็น เอฟ ซี ช่างทองจะรู้เลยว่าช่างทองจะ ไม่ค่อยได้พูดนะคะ เนาะ ถ้าให้ช่างทองพูดคงไม่ได้ทำคลิปแน่ๆเลย นะคะ เพราะบางทีทำงานอยู่ก็จะไม่พูดนะคะ เพราะว่างานต้องมีสมาธินะคะ การที่เมียช่างทำช่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่ จะมาถ่ายงานแต่ละงานให้ เอฟ ซี ได้รับชมตั้งแต่เริ่มก่อตั้งช่องก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะช่างทองเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบอธิบายนะคะ
ทำงานเยอะครับ ไม่มีเวลาคุยครับผม
ไม่ค่อยคุยนะคะ
อ่าต้องเข้าใจนะครับ
กับลูกค้าก็ไม่ค่อยคุยนะคะ
เพราะว่า
ลูกค้าถามเยอะๆ จะไม่ซ่อมให้เลยนะคะ
ถ้า ถ้าเราคุยเยอะๆแล้วงานมันพลาดมัน มันไม่สมราคาคุยนะครับ
พี่ทองก็จะบอกว่าถ้าเราคุยเยอะๆ แล้วถ้างานมันพลาดมันจะไม่สมราคาคุยนะคะ เพราะฉะนั้นมันมี มี เอฟ ซี อะค่ะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะคะ ก็เลย ต้อง ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ซึ่งเป็นงานซ่อมที่ถ่ายลงคลิปให้ เอฟ ซี รับชมและสามารถทำตามได้เลยนะคะเนาะ ใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ